สวัสดีค่ะหนูไอฟอร์ดนะคะ เราเจอกันอีกแล้วในช่อง YouTube ของน้องไอค่ะ วันนี้น้องไอพาสีดำนะคะ แต่งหล่อรอบคันมากๆเลยนะคะ เป็นชุดหน้า Raptor แบบนี้ แล้วก็มีเปลี่ยนล้อแม็กเท่ๆด้วยนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นชุดเหล็กแต่งหล่อสุดๆเลยนะคะ ใครมองหารุ่นของ Ranger Cab เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ น้องไอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Ranger Cab XL+ ของเรานะคะ 729,000 ราคานี้ยังไม่รวมตกแต่งนะคะ ซึ่งลูกค้าคันนี้ของน้องไอนะคะกำลังมารับรถแล้วค่ะ เป็นลูกค้า VIP จากจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมทีละจุดเลยนะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าของน้องไอตกแต่งแบบไหนบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ อย่างที่น้องไอบอกเลยนะคะคันนี้เขาแต่งเป็นชุดหน้าแบบ Raptor นะคะ ตัวงานของตัวชุด Raptor นะคะเขาก็จะมีกันชนแบบนี้เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูจากตรงนี้กันก่อนนะคะกระจังหน้า FORD Ford ค่ะคันนี้ลูกค้าทำเป็นสีดำนะคะ ขอบด้านข้างเป็นสีแดง มีไฟ LED ตรงนี้นะคะ ตรงกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นไฟ 3 จุดนะคะ คันนี้ก็เลือกเป็นไฟสีส้มค่ะ ด้านบนนะคะ เพิ่มลูกเล่นของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เราก็ติดเป็นตัวสกู๊ปหน้าทรงฟิตค่ะ ซึ่งตัวงานเขามาเต็มฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็เล่นเฉดสีเป็นสีดำตัวรถนะคะ ตัดด้วยดำด้าน แล้วก็แถบด้านข้างตรงนี้เป็นสีแดงนะคะ โลโก้ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นรูปม้านะคะ ก็ทำเป็นสีแดงให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าค่ะอัปเกรดให้เลยนะคะ จากเดิมเป็นไฟ multi reflector นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นตัวไฟหน้าที่เป็น Daylight LED แบบนี้นะคะ โปรเจคเตอร์ด้านในเนี่ยเป็นสีฟ้าสวยๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะตัวนี้ กันชนค่ะ ใช้เป็นตัวกันชนของงานชุดของตัว Raptor เห็นไหมคะ ตัวงานเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ด้านหน้าตรงนี้เป็นสีโครเมียมให้นะคะ เล่นเป็น two-tone แบบ 2 สีแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำลงตัวมากๆเลยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ XL+ เดิมๆไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่ว่าคันนี้เราก็ติดตั้งเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ให้นะคะ ซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยความพิเศษของเขานะคะ เวลาเรากดเนี่ยจะมีทั้ง 2 สีเลยนะคะ มีทั้งแสงสีขาวแล้วก็แสงสีส้มนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ กดเปิดครั้งเดียวเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวขาวเดี๋ยวส้มนะคะ ซึ่งเขาเป็น 2 step แบบนี้นะคะ เท่ๆเลย ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อเป็นแบบเรียบ ตัวงานเนี่ยรับกับตัว Raptor เลยนะคะ ซึ่งเป็นงานของตัว Raptor เลยนะคะ คิ้วล้อของส่ง Raptor นั่นเองค่ะ ล้อและยางนะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็เปลี่ยนใช้เป็นตัวล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ซึ่งเดิมๆรุ่นนี้จะเป็น 16 นะคะ เราก็อัพขึ้นเป็นไซส์ 18 นิ้ว แล้วก็เปลี่ยนยางด้วยนะคะ ใช้เป็นตัวยาง Sumac AT ค่ะ 26560 R18 นิ้วนะคะ ไม่ได้ยกเพิ่มเลยนะคะ ความสูงมาตรฐานตัวรถคันนี้เลย แค่เปลี่ยนแม็กขึ้นอีกนิดเดียวเท่านั้น ก็คือดูสูงใหญ่ขึ้นทันตานะคะ แก้มด้านข้างในรุ่นของ XL+ นะคะ เป็นสีดำล้วนแบบนี้เห็นไหมคะ เขามาเป็นโทนดำให้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะ ด้านบนกันก่อนเลยนะคะราวหลังคาสีดำแบบนี้นะคะ เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำเท่ๆนะคะแล้วก็ติดให้แบบจัดเซตให้มันเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะคะกันศาสตร์ค่ะ ติดให้ทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแคปเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ สติกเกอร์ลายเท่ๆเลยนะคะนี่ลูกค้าเป็นคนเลือกเองซึ่งสติกเกอร์เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลย 20-30 ลายเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ เบ้ารองมือเปิดประตูเป็นสีดำอีกเช่นกันนะคะ เล่นเป็นโทนดำด้านให้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันก่อนนะคะ ด้านท้ายค่ะมีเป็น roll bar เหล็กค่ะนี่เป็นไง งานนี้ก็จะเป็นคุ้นๆกันแล้วนะคะ เป็นงานของ Outlander นะคะ เป็นรุ่นคลาสสิกของเราเลยนะคะ เป็น roll bar แขนยาวให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ยึดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เราติดตะแกรงด้านหลังเพิ่มได้นะคะ เวลาใครที่ไปเป็นสายแคมปิ้งเนาะติดตะแกรงด้านหลังตรงนี้ติดเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นดำด้านให้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ลายสติกเกอร์สาดมาจนถึงด้านท้ายรถแบบนี้นะคะ มีตัวหนังสือ Ranger นี่เล่นเป็นสีเทานะคะ ตัวรถเป็นสีดำนะคะ ตัวสติกเกอร์ก็เล่นเป็นโทนเฉดสีเทานะคะ ไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ใช้เป็นตัวไฟท้าย LED เลยนะคะ เปลี่ยนจากตัวไฟท้ายธรรมดานะคะ ก็ใส่เป็นตัวไฟท้าย LED ให้นะคะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ แผ่นปิดท้าย Ford นะคะ background ด้านหลังเป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือทำเป็นสีแดงนะคะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้ให้นะคะ เป็นแบบเว้าโลโก้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ชิ้นนี้จะเป็นอะคริลิกนะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิก Ranger นั่นเอง ด้านหลังตรงนี้เขาจะเป็นตัวปั๊มเข้าไปอยู่แล้วนะคะ เป็น Ranger ตัวปั๊มเข้าไป แล้วก็ติดอะคริลิกทับเข้าไปเลยนะคะทำให้ตัวหนังสือมันดูเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเราแบบดูสวยขึ้นเลยค่ะ กันชนท้ายนะคะ ใช้เป็นตัวงานของ Delta 4x4 ค่ะ ตัวงานชิ้นนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นเสมอตัวรถให้นะคะ แล้วก็ ติดเป็นห่วงโอเมก้าแบบนี้สีแดงๆให้นะคะ เว้าตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน บันไดเหยียบด้านข้างนะคะ มีมาจากโรงงานให้เลยเวลาเราขึ้นท้ายกระบะนะคะ ก็เหยียบจากตรงนี้ขึ้นไปด้านบนได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายมากขึ้นแล้วรถเรามันเป็นรถยกสูงอยู่แล้วนะคะ ของด้านหลังเนี่ยที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เราก็คืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้เราใส่คืนให้กับลูกค้าหมดเลยนะคะกระบะ liner งานแท้ของ Ford ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยทั้งคันเลยนะคะ roll bar เวลาติดก็วางด้านบนขอบ liner แบบนี้เลยนะคะ ไม่เจาะเข้ากับตัวรถเลย มาดูด้านในรถกันนะคะ ฝั่งนี้กันมา XL Plus นะคะ คือน่าใช้มากๆเลย cab เนี่ยเราจะเป็น Open Cab แบบนี้อยู่แล้วนะคะ เป็น cab เปิดได้ทุกๆรุ่นเลยค่ะ น้องไอเปลี่ยนเบาะหนังให้นะคะ เป็นสีดำเดินด้ายแดงให้แบบนี้ค่ะ มาคู่กันกับตัวเบาะด้านหลังที่เป็นเบาะ cab นะคะ ก็ทำเป็นสีเดียวกันเลยเห็นไหมคะ เป็นดำแล้วก็เดินด้ายแดงแบบนี้นะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะของ Ford มีปุ่ม multifunction ให้เรียบร้อยเลย พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ จอหลังพวงมาลัยเป็นจอดิจิตอล 8 นิ้วนะคะ ในรุ่นของตัว XL Plus ดูการใช้งานต่างๆ ก็ดูง่ายมากๆ ประตูเปิดอยู่น้ำมันคงเหลือเท่าไหร่ วิ่งได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย โชว์หมดเลยนะคะ มาคู่กันกับจอตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น 10.1 นิ้วนะคะ อันนี้เราเล่นเป็นตัวสเก็ตเอาไว้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น touch screen ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าจอก็จะน่ารักมากๆ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ดูคู่มือการใช้รถอยู่ที่หน้าจอได้ เชื่อมต่อ Ford Pass Connect ได้นะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาจะสั่งสตาร์ทระยะไกลไม่ได้นะคะ ปลดล็อกรถ ระยะไกลทำได้นะคะ ด้านล่าง USB มี Type C ให้นะคะ มีให้ครบเลย แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ในรุ่นของ Ranger Cab ค่ะ หัวเกียร์เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แรงม้า 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ 405 นิวตันนะคะ มาให้แบบนี้นะคะ สวยๆเลย ฝั่งนี้จะเป็นระบบไฟนะคะ สวิตช์ด้านข้างตรงนี้เราติดตั้งเพิ่มจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สีเขียวแบบนี้คือ on นะคะ ซึ่งตัวนี้อย่างที่น้องไอบอกค่ะเนี่ยถ้าเรากดอีกรอบนึงนะคะ แสงเนี่ยเขาก็จะเป็นแสงสีส้มนะคะ ซึ่งเขามีการทำงานแบบ 2 step ให้นะคะ เป็นไฟ LED ค่ะ อันนี้เราก็ติดตั้งให้เพิ่มเติมนะคะ ฝั่งนี้เป็นควบคุมไฟหน้านะคะ A ก็จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ เวลาลูกค้าใช้งานหมุนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ค่ะ นี่ก็ปิดเนาะ ส่วนล่างสุดก็จะเป็นไฟหน้าปกตินะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display นะคะ บวกลบได้เลยเวลาเราใช้รถแล้ว แสงมันจ้าเกินไปนะคะ ตัวหน้าจอแสงหน้าจอนะคะ แล้วก็บวกลบอย่างนี้ ปรับลดปรับเพิ่มได้นะคะ กับ Ranger Cab นะคะ มีให้ลูกค้าเลือก 2 รุ่นเลยนะคะ ก็จะมี Cab XL Plus แบบนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น XLS นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ใครที่แบบเป็นสายบรรทุกเนาะอยากได้รถแคปแล้วเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเน้นใช้งานแบบนี้นะคะ บรรทุกบ้างท่องเที่ยวบ้างนะคะ แล้วก็แต่งเท่ๆนะคะ จะมีรุ่นของ XL Plus นี่แหละราคาน่ารักเนาะ 729,000 นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ดอกเบี้ย 0%เราก็มีให้นะคะ ใครอยากตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่ามีสไตล์การแต่งในดวงใจนะคะ โทรหาน้องไอได้เลยค่ะ 0981152665 นะคะ คลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ